สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับผมยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิหร่านกับอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลนั้นเปิดฉากโจมตีหลายพื้นที่ของอิหร่านในช่วงเช้ามืดของวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ตามที่ผมได้รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับล่าสุดนั้นผู้นำสูงสุดและผู้นำกองทัพอิหร่านประกาศจะล้างแค้นอิสราเอลอย่างสาสมหลังโจมตีทางอากาศช่วงเช้ามืดสังหารผู้บัญชาการทหารคนสำคัญและอิสราเอลเผยนะครับถล่มแล้ว 5 ระลอกประสบความสำเร็จอย่างงดงามเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังข่าวฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับผมจะได้นำเรื่องราวข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันในทุกๆวันท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารสาระสำคัญจากต่างประเทศที่ผมนั้นนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ รายงานข่าวล่าสุดนั้นสำนักข่าว IRNA ของทางการอิหร่านได้มีการเผยแพร่แถลงการของอัญญาตอเลาะห์อาลีคาเมนีอีผู้นำสูงสุดเตือนอิสราเอลให้เตรียมรับชะตากรรมอันขมขื่นและเจ็บปวดหลังจากโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในอิหร่านช่วงเช้าของวันนี้ไม่เว้นแม้แต่เขตพลเรือนเช่นเดียวกันกองทัพพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC ออกแถลงการทางโทรทัศน์บอกว่า IRGC จะล้างแค้นอย่างแน่นอนหลังจากที่อิสราเอลโจมตีสังหารนายพลฮอสเซน ซาลามีผู้บัญชาการ IRGC แถลงการระบุว่าการโจมตีครั้งนี้จะไม่ปล่อยผ่านไปโดยไม่มีการตอบโต้อิสราเอลนั้นต้องรอรับการล้างแค้นอย่างหนักหน่วงและจะต้องรู้สึกเสียใจในภายหลังส่วนทางด้านพลจัตวาอาโบซาส เซคาซีโฆษกของกองทัพอิหร่านแถลงนะครับว่าเวลานี้กองทัพอิหร่านอยู่ในความพร้อม 100% และอิสราเอลคาดหวังได้เลยว่าจะต้องเจอปฏิบัติการอย่างรุนแรงจากกองทัพของอิหร่านและจะต้องชดใช้อย่างสาสมล่าสุดนั้นทีวีอิหร่านรายงานยืนยันนะครับว่าพลตรีโมฮัมเหม็ดบาเกรีเสนาธิการของกองทัพอิหร่านเป็นนายทหารระดับสูงอีกคนที่เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในขณะที่สำนักข่าว RT ของรัสเซียโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X นะครับอ้างสื่อทางการของอิหร่านโดยไม่ได้ระบุชื่อว่าอิหร่าน ไม่ได้ระบุชื่อนะครับโดยบอกว่าอิหร่านเตรียมประกาศสงครามกับอิสราเอลอย่างเป็นทางการและคาดว่าจะมีการตอบโต้ครั้งใหญ่ในเร็วๆนี้อิสราเอลนั้นเปิดฉากโจมตีระลอกแรกเมื่อเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าประมาณ 6 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาประเทศไทยซึ่งเวลาอิหร่านช้ากว่าประเทศไทย 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับเสียงระเบิดดังขึ้นในกรุงเตหะรานก่อนตามด้วยระเบิดหลายระลอกในจังหวัดต่างๆทั่วทั้งประเทศภาพจากสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นถึงความเสียหายในเขตชุมชนของกรุงเตหะรานและในจังหวัดอื่นๆซึ่งเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างอิหร่านระบุว่าเป็นการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายของอิสราเอลนอกจากนี้อิหร่านยังเผยแพร่ภาพไฟไหม้ที่โรงงานนิวเคลียร์นาทานหลังจากเสียงระเบิดดังขึ้นในเมืองนี้หลายต่อหลายครั้ง Time of Israel รายงานนะครับตอน 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยว่ากองทัพอิสราเอลถล่มทางอากาศต่ออิหร่านไปแล้ว 5 ระลอกด้วยกัน รวมเป็นการโจมตีหลายร้อยจุดด้วยกัน นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลแถลงล่าสุดนะครับว่าการเปิดฉากโจมตีอิหร่านแบบสายฟ้าแลบในวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการโจมตีผู้บัญชาการและนักวิทยาศาสตร์อาวุโสหลายคนที่ผลักดันการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่ก็ย้ำเตือนว่าสงครามไม่มีอะไรที่ง่ายนะครับนอกจากนั้นคุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งล่าสุดนั้นหลังจากที่มีการยืนยันนะครับว่า ทางด้านในส่วนของ ผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC เสียชีวิตจากการถูกลอบสังหารในครั้งนี้การเสียชีวิตของผู้นำระดับสูงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีในช่วงเช้าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนั้นทวีความรุนแรงขึ้นนะครับหลังจากที่คณะกรรมการบริหารของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA มีมติตำหนิอิหร่านอย่างเป็นทางการในครั้งแรกรอบ 20 ปีเนื่องจากไม่ให้ความร่วมมือกับผู้ตรวจสอบด้านนิวเคลียร์ทันทีหลังจากที่มติดังกล่าวออกมานั้นอิหร่านประกาศนะครับว่าจะจัดตั้งสถานที่เสริมสมรรถนะยูเรเนียมแห่งที่ 3 และจะติดตั้งเครื่องหมุนเวียนรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมซึ่งเป็นก้าวสำคัญทำให้ประชาคมโลกกังวลว่าอิหร่านอาจเข้าใกล้กับการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาอิสราเอลนั้นได้ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้อิหร่านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แม้ทางการอิหร่านจะยืนกรานว่าไม่มีความตั้งใจจะสร้างอาวุธประเภทนี้อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านหลายรายเคยระบุว่าประเทศมีขีดความสามารถในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์หากจำเป็นด้านสหรัฐอเมริกาได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ความไม่แน่นอนโดยได้มีการถอนตัวนักการทูตบางส่วนออกจากกรุงแบกแดดประเทศอิรักพร้อมทั้งเสนอทางเลือกให้ครอบครัวทหารอเมริกันในตะวันออกกลางอพยพออกจากพื้นที่โดยสมัครใจล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวอัปเดตนะครับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็คงจะต้องรอดูครับว่าเมื่ออิหร่านประกาศว่าพวกเขาจะตอบโต้ทางด้านอิสราเอลพวกเขาจะเปิดปฏิบัติการเมื่อไหร่ตอนนี้น่านฟ้าของอิสราเอลนั้นปิดแล้วนะครับเครื่องบินโดยสารไม่สามารถที่จะผ่านน่านฟ้าของอิสราเอลได้อีกต่อไปใครที่จะเดินทางไปอิสราเอลก่อนตอนนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบเส้นทางตรวจสอบสายการบินกันนะครับในขณะที่สถานการณ์นั้นก็เรียกว่ายังคงคุกรุ่นและอาจจะต่อเนื่องไปอีกหลายสัปดาห์นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกความขัดแย้งจากทั่วทุกมุมโลกนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งที่กำลังก่อตัวเป็นสงครามซึ่งหลายฝ่ายนั้นวิตกกังวลว่ามันอาจจะนำพาไปสู่สงครามใหญ่นั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่ 3 ในหลาย ส่วนของภูมิภาคทั่วโลกนะครับผมก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกๆวันไม่ว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอิสราเอลกับฮามาสและก็ล่าสุดนี่แหละครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านซึ่งผมจับตามองมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็รายงานข่าวเนี่ยนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องมาโดยตลอดในขณะเดียวกันนั้นยังมีเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่สำคัญสำคัญระดับโลกก็นำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกวันรวมถึงข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมใหม่ๆก็มีมาให้ติดตามเช่นเดียวกันนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมครับ ยังมีเรื่องของดาราศาสตร์เรื่องของวิทยาศาสตร์ก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก็เข้ามาแล้วฝากนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง THaUpdate นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทก็สามารถเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นแล้วท่านก็ยังสามารถที่จะ สนับสนุนโดยการส่ง Super Chat Super Sticker หรือว่า Super Thanks ให้กับข่าวที่ท่านชื่นชอบในแต่ละข่าวได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชี 169-342-5111 169-342-5111 ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกันก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า ของผมข่าวบางส่วนนั้นเนี่ยครับไม่ได้มีภาพมาประกอบเพราะว่า1ความรวดเร็ว2เนี่ยครับเรื่องของเหตุการณ์ความรุนแรงนำมาประกอบนั้นก็มีความเสี่ยงนะครับช่องก็จะถูกดำเนินการในการปิดนะครับหรือว่าถูกลงโทษนะครับดังนั้นก็ขอนำเสนอที่เป็นเรื่องราวข่าวสารบางครั้งก็ไม่เห็นภาพก็คงไม่ว่ากันแต่ท่านจะได้เนื้อหาสาระของข่าวแบบเต็มๆขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวจากช่อง THaUpdate ครับ